โขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง
ได้โอกาสมากัมพูชาทั้งทีนะคะหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือต้องมาได้ชิมอาหารกัมพูชาค่ะและสำหรับที่นี่เขาจะมีวัตถุดิบอะไรคล้ายกันกับเมืองไทยหรือเปล่าเพราะเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเดี๋ยวเราไปตามหาอาหารรสเด็ดประจำชาติกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเรามีเชฟชาวกัมพูชาค่ะผู้รู้จริงด้านอาหารจะมาแนะนำเราให้รู้จักอาหารที่ต้องทานเมื่อมาที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟทีนะคะเชฟคะถ้ามากัมพูชาเมนูไหนที่เราพลาดไม่ได้
ก็เมเมนูที่ผ่านไม่ได้คือเมนูคืออาหมกปลาชอนนะครับผม
ค่ะถ้าเกิดเทียบกับอาหารไทยจะเหมือนกับอะไร
เออจะเหมือนกับก็จะแบบมันพลามันใจมันใช้เหมือนกันแต่รสมันของประประเทศกัมพูชาเนี่ยมันต้องเอาหวานนิดหนึ่งนะครับผม
อ่าแสดงว่าที่กัมพูชาเนี่ยนะคะเขาชอบอาหารติดรสหวานนิดหน่อยนะคะต่อมาเมนูที่สองค่ะ
ครับผม เออเมนูที่สองคือ น้ำปิกปลาปลานะครับผม
อะไรนะ
น้ำปิกปลารา
น้ำพริกปลาร้าค่ะท่านผู้ชมแม่ที่นี่เขามีปลาร้าด้วยจะหน้าตาเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูค่ะได้สองเมนูแล้วมีอีกไหมคะ
เอ่อรวมกับในเมนูที่สามคือของหวานนะครับผม
มีของหวานด้วยค่ะของหวานชื่ออะไรคะ
ครับผม ของหวานก็ชื่อโบชี
บวชชีเอ๊ะบวชชีใช่กล้วยไหมคะ
ครับผม ครับผมบูชีใจกล้วยนะครับผม
อ่ามีเมนูที่คล้ายกันกับบ้านเราอยู่ถึงสองเมนูด้วยกันค่ะอยากทราบค่ะว่าโดยเฉพาะปลาเนี่ยค่ะกัมพูชาเรามีพื้นที่ที่เป็นน้ำเยอะปลาตัวนี้เราได้มาจากที่ไหน
เอ่อปลาในปลาเอ่อปลาสอดนี้นะครับผมต้องเอามาบึงทะเลสาบ
บึงทะเลสาบหมายถึงโตนเลสาบที่คนไทยรู้จักใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทราบที่มาของอาหารเมนูเราทราบกันไปแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปเห็นหน้าตากันแล้วค่ะว่าจะเป็นอย่างไรและรสชาติจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าไปดูกันค่ะ ถึงเวลามาเจอกับเมนูเด็ดของชาวกัมพูชาแล้วค่ะ อาหารตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ทีช่วยบอกนิดนึงค่ะว่าตัวไหนคืออะไรคะ
นี่ครับเป็นเมนูอาหมกปลาช่อนนะครับผม
ก็คือหน้าตาเหมือนห่อหมกบ้านเราเลยค่ะ ต่อมาอีกหนึ่งเมนูคือ
คือน้ำปลา น้ำปลารานะครับผม
เป็นเหมือนน้ำพริกใช่ไหมคะ
น้ำครับน้ำพริกปลารานะครับ
น้ำพริกปลาร้าค่ะ คราวนี้มาดูส่วนผสมด้านในกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากเมนูแรกอันนี้ก็ได้ค่ะ น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าของที่นี่เนี่ยค่ะ แตกต่างกับปลาร้าบ้านเรายังไงคะ บ้านเมืองไทยยังไงคะ
ก็แตกต่างก็ว่ามีลักษณะคือรส และก็มันผักพืชแล้วมันตกแต่งต่างต่างลายนะครับผมจริงๆแล้วก็แสดงว่าคือรสของอาหารของกัมพูชานี่ต้องนิดหวานนิดหนึ่งนะครับผม
อ๋อเชฟกำลังจะเล่าให้เราฟังค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ พื้นฐานรสชาติอาหารของคนกัมพูชาเนี่ยเขาจะติดออกหวานนิดนึง เพราะฉะนั้นน้ำพริกปลาร้าที่นี่ก็จะไม่เผ็ดร้อนเหมือนกับน้ำพริกปลาร้าบ้านเราค่ะ เริ่มต้นดูจากสีสันค่ะ ก็แตกต่างกับบ้านเรานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของขมิ้นด้วยก็จะออกสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นลักษณะห่อหมกชิ้นปลาค่ะ เพื่อเตรียมต้อนรับนะคะกับ สิบ ประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะ สิ่งที่เราควรเรียนรู้นั่นก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารการกินของเขาด้วย แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเชฟพีนะคะ จาก Siem Reap ทาวน์ค่ะ ที่มาทำให้เราได้รู้ว่าชาวกัมพูชาเขารับประทานอะไรกัน ขอบคุณค่ะเชฟ เอาละค่ะ เมนูดีๆแบบนี้นะคะ อยากลองทานก็มาได้ที่กัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านที่อีกนิดเดียวเราก็จะได้เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนร่วมกันค่ะ
น่าอร่อยนะ
ก็ห่อหมก หน้าตาเหมือนบ้านเราเป๊ะเลยนะฮะ
อืมครับ <laughs> นะครับแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นปลาร้า จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะครับหอมฉุนเนี่ยนะครับอ่า
ค่ะ บ้านเขาปลาเยอะเนาะ
เออนะครับเอาไหนๆไปต่างประเทศ
อืม